ครับสวัสดีครับ วันนี้มา เยี่ยมชมนะครับ ที่นาหนึ่งไร่ใช้วัสดุสิบตันนะครับ มีปัญหาเนื่องจากข้าวสวยเกินไปนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเรามีวิธีการแก้ไข นะครับเพราะว่าข้าวที่หยอดในที่ดินใช้วัสดุสิบตัน นะครับรู้สึกว่าสวยกว่าของเพื่อนๆที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหาว่าปล่อยเอาไว้ก็จะทำให้ต้นข้าวอ่อนแอนะครับตอนนี้ฝนกำลังตก ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับเรามีวิธีการแก้ไขนะครับคอยดูนะครับเราจะไปแก้ไขข้าวที่สวยเกินไปที่หยอดในที่นาหนึ่งไร่ใช้วัสดุสิบตันนะครับแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ข้าวที่เราทำนะครับ ในเนื้อที่หนึ่งไร่ที่ใช้วัสดุสิบตันนะครับรู้สึกว่าสวย ผิดปกตินะครับสวยมาก ก็เลย เรากังวลว่าจะ ให้ผลผลิตน้อย นะครับก็เลย แก้ไขโดยวิธีการถอนนะครับถอนออก นะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูนะครับว่าถอนออกลักษณะไหนนะครับ เราถอนออกให้เหลือบางๆนะครับแต่ให้ตรง นี่นะครับเราใช้วิธีการขึงเชือก แล้วก็ถอน นะครับ พี่น้องครับ ถอนเลยนะครับ เอาไว้บางๆ นะครับ นี่ครับเวลาเราถอนออกมันจะเหลืออย่างนี้นะครับ หาว่าน้ำมาพอดีนะครับหาว่ายังหนาอีกเราก็จะถอน จนกว่าจะเหลือ ข้าว ตามความเหมาะสมนะครับ คือเราเปิดโอกาสให้ข้าวได้ แตกกออย่างเต็มที่ ก็พี่น้องดูได้นะครับ เดี๋ยวโตไปก็จะแตกกอนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ว่าข้าวจะถี่เราจะถอนไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับคือการแก้ปัญหานะครับพี่น้อง เพราะว่าวัสดุสิบตันไม่ใช่ธรรมดานะครับ เตรียมการไว้ ก่อนทำนาทั้งห้าเดือน นะครับ แล้วผมก็ทำใจไว้ด้วยว่ายังไงมันก็ต้องสวย นี่แหละครับ เพราะว่าต้องทำใจหากว่าสวยเกินไปมันก็มี ผลต่อต้นข้าวอีกนะครับหากว่าข้าวสวยเกินไปผลผลิตก็อาจจะไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำวิธีการแก้ไขก็คือต้องทำให้ต้นข้าวอยู่ห่างๆนะครับให้บางๆถอนออกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดินดูแล้ว นี่แหละครับสวยมากนะครับพี่น้อง ก็การทำครั้งนี้ที่มัน หยอดและคำนวณประมาณการไม่ได้เนื่องจากว่าเราใช้ระบบการหยอดโดยใช้ อุปกรณ์นะครับราคาแค่หกบาทนะครับ ทำจาก ขวดเป๊ปซี่นะครับพี่น้องก็ธรรมดา เราทำแบบ มือนะครับเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรเพราะเป็นที่นาแปลงเล็ก นะครับใช้ เนื้อที่แค่หนึ่งไร่นะครับไม่ต้องไปลงทุนซื้อ อุปกรณ์อะไรมาทำนะครับ ก็เป็นปัญหา อยู่ในช่วงข้าวกำลัง ออกมาได้คืบหนึ่งนะครับพี่น้อง หากว่าข้าวสูงกว่านี้มีปัญหาเราก็จะแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายคืออยากจะได้ผลผลิตเยอะๆนะครับก็ให้พี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ